สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง Beauty ขยี้หวยเช่นเคยนะคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ จะพาทุกคนไปขยี้กันเลยค่ะ ที่หุ้นสิงคโปร์ไทยเย็นและฮานอยค่ะ วันที่ 5 มีนาคม 2564 สิงคโปร์วันนี้นะคะ เราขยี้กันไปเลยค่ะ 2 และ 8 ค่ะ 2 ตัวเจาะนะคะ เจาะกันไปเลยค่ะ 21 23 25 84 85 87 3 ตัวเจาะนะคะ เจาะกันไปเลยค่ะ 264 ค่ะ และ 849 ค่ะ มาค่ะทุกคนมาต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้นไทยเย็นค่ะ ไทยเย็นวันนี้นะคะขยี้กันไปเลยค่ะ 5 และ 6 ค่ะ 2 ตัวเจาะนะคะ เจาะกันไปเลยค่ะ 52 53 58 61 ค่ะ 64 และ 69 ค่ะทุกคน 3 ตัวเจาะนะคะ วันนี้เจาะกันไปเลยค่ะ 590 ค่ะ 681 ค่ะ สุดท้ายค่ะทุกคนฮานอยวันนี้นะคะ ขยี้กันไปเลยค่ะ 0 และ 5 2 ตัวเจาะนะคะ 03 ค่ะ 04 08 51 ค่ะ 53 และ 59 ค่ะ 3 ตัวเจาะนะคะ 064 ค่ะ และ 513 ค่ะ ทุกคนคะแนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอา 2 ตัวที่ให้ไปวิ่งลู่ 19 ประตูบนล่าง แต่หากใครนะคะที่ตามไม่ทัน แอดไลน์มาเลยค่ะที่ @bwty888 หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน